เบิ่งแม่ใหญ่เลาขุดมันครับผม อันขุดมันหยังนี่แม่ใหญ่
มันสักครู่เนี่ยอีอ๋อยว่าอยากมันสักครู่สิขุดมันสักครู่
บ่ สาคูแดงหรือว่าสาคูขาว
สักครู่ขาวอย่างนี้
บ่
ใช่อะมันจังค่อยมาเห็นมันหันหน้าคือ
มีหัว <laughs>
มันเอาหันขุดทางเดียวเห็นหน้าจริง
เออ
เป็นที่สักขุดอยู่หันเงาคน
ใส่มีแต่เหงา
โอ้ยมันหลายเงาอยู่ข้างฝุ่นข้างฝุ่น
นี่เหงามัน
จนซื้อพันธุ์มาปลูก
โบมันคือหยังอ่ะ ดึงสีเบิด
ใส่เบิ่งเถอะ อืม
กูบางหันกู เอาสีเบิด ว่ามัน
นี่บ่มันอันนี้
หก
มันหยังก่อน
สาคูขาว
มันสาคูขาว
อืม
หายากเด้
มันสิหายากมันก็แล้วขุดขึ้นเบิด ขุดขึ้นเบิด
<laughs>
คนหนึ่งแล้วจะซื้อพันธุ์มาปลูก
แถวบ้านผมบ่มีเลยเด้แม่ใหญ่
เออ
หายากแต่กี้หลายหลาย
เคยกินแต่หน่อยๆเนาะ
เออแต่น้อยๆนี่โอ้ยอัน กัดกินเอาแต่หม้องหัวมันอ่อนดี
มันเป็นเองเป็นเอง
เออ
ว่าจะขุดถึงเรื่องนี้เนี่ยอันเอาออกไปทางหนึ่ง ปุ่นเงามันอยู่ทั่วเขต
อืม
ดูร้ายหมอก
มันมือเสือบ่นี่แม่ใหญ่
ใส่
นี่มันมือเสือ
อ๋ออันนี้มันมือเสือ
เรื่องอะไรเนี่ย ว่าที่จะขุดออกจากนี้
ขุดจากสวนเลยค่ะ
อืม
แม่ใหญ่เราขุด คือมือเสือป่ะ
เออแซ่บเด้มันมือเสือนี่ก็แซ่บเด้
เอาไปเผาเนาะ
มันรู้สึกแก่ที่มันอีอ่อนอย่างเงี้ย
เออ แซ่บ
คล้ายๆมันอ่อน
เออคือไขมันอ่อน
มันถึงเบิด
อืม
แล้วจึงทุกข์ทุกข์หาก็หาคนที่
ไปเบิ่งแล้วขุด
หาหยังมาใส่ติล่ะอ้อย
นั่งเงาเงากูขุดกินเบิดเลย
อืม แต่ก่อนบ้านผมก็หลายหลายซุมื้อนี้บ่มีเลย ซุมื้อ หายาก
คนหาไปถึง
บ่มีคนปลูกแหมแม่ใหญ่
เอาถึงตัวที่ เอา ปุ่นเงาอยู่ตัวปุ่นข้างปุ่นข้างปุ่น
อืม
อ๋อ เอาขุดออกกัน
ส่วนข้างปุ่นก็มีเหรอ
ไม่ เอาไปไว้ถูก ถึงไปซื่อ
อืม
มันเอาไปถูกเลยเอาไปโน่นถูก
โยนทิ้ง
คือหอเทียงหน่อย
โอ้มีฮอดอันเถียงน้อยไว้นั่งเล่นบ่นี่ โอ้เข้าท่าเข้าท่า โอ้มีฮอดเถียงน้อยไว้นั่งเล่นครับผมเย็นดีขนาดเลย เถียงน้อยไว้นั่งเล่น ผู้เย็นเด้อครับผม เย็นดี ลมสบายเลยครับผม เบิ่งคุณผู้เฒ่าลาวขุดมันครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะ โอ้ ปูสาดได้ก็นอนเย็นสบายเลยแล้วนี่ ผู้เฒ่าลาวขุดมันให้อันหลานลาวครับผม อันนี้ก็บักเขือหอม โอเคเนาะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ